สวัสดีครับ จากร้านอภิญญาอีกแล้วนะครับรีวิวโวนะครับเนี่ยครับ มีคอกสูงหนึ่งเมตรนะครับ หัว อ่า หัวแน่นๆเต็มนะครับ วันนี้แล้วก็หนึ่ง ทรงหนึ่งเมตรนะครับสามช่องนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสามช่อง วันนี้จะออกโซ่ให้ลูกค้านะครับ ให้ดูการกระจกนะครับเนี่ย ครับ จะเสริมโซ่นะครับเนี่ยครับ อันนี้ให้ดูนะครับ แนวทรงนะครับ ก็ โอเคนะครับ ไม่มีล้ม ไม่มีล้มนะครับเนี่ย เน้นๆนะครับ ไม่มีล้มนะครับอ่า ใส่ฉากเหล็กนะครับ มีกันตกบนล่างเลยนะครับ เนี่ย สนใจครับ search เข้าไปที่ Google ก็ได้ครับ ร้านอภิญญาคอกสแตนเลสนะครับ นี่ มาเต็มๆนะครับ เนี่ย อันนี้งบเบาๆราคาต่ำๆนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวผม ลงภาพนิ่งให้ดูนะครับ อืม ไม่มีในงานครับ ร้านอภิญญาคอกสแตนเลสนะครับ